ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้ผมวันที่ 14วันอาทิตย์ที่ 14 กุมภาพันธ์ครับวันวาเลนไทน์ครับผมมากินข้าวที่มากินก๋วยเตี๋ยวครับร้านอาหารริมน้ำนะครับ อยู่ แม่สายนะครับ ชายแดนแม่สายนะครับนี่ครับกำลังสั่งก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับ นี่วิวสวยๆครับ นี่เขาเรียกว่าน้ำ ผมลืมชื่อแล้วน้ำอะไร น้ำตรงนี้มันจะที่น้ำท่วมแม่สายบ่อยๆนะครับ ฝั่งตรงนี้นะครับ ฝั่งเราดูนะครับ ตรงลอดระเบียงนี่ครับ เป็นประเทศไทยนะครับ ถ้ารั้วฝั่งนู้นคือประเทศพม่านะครับนี่ครับ ที่กำลังข้ามกันไปนู้นก็คือชายแดนพม่านะครับ ก็มีสะพานตรงนี้นะครับ กั้น ระหว่างประเทศไทยกับประเทศพม่าครับ กับประเทศเมียนมานะครับ ครับ ดูวิวครับ ครับ ตรงนู้นก็เป็นร้านอาหารฝั่งประเทศพม่านะครับ ข้ามตรงนี้ไปก็ถึงเลยครับ ข้ามสะพานนี้ก็ถึงเลยนะครับ ครับ วิวสวยๆครับร้านอาหารฝั่งไทยครับตรงนี้ ครับ จะถึงก็ มานะครับสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกนะครับ ครับ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ก็ตอนนี้เป็นตลาดสายลมจอยนะครับ เนี่ย เขาจะขายของกันเป็นแถวเลยครับ ตั้งแต่นี้ไปถึงยาวสุด เข้าไปข้างในนะครับ เป็นตลาดสายลมจอยนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตาก๋วยเตี๋ยวน้ำตกผมครับ มากัน4 คนครับ แต่ว่าแยกกันเดินนะครับ เพราะว่า ชอบใครชอบมันนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกนะครับ หอมเครื่องเทศดีครับ เครื่องเทศจากจีนนะครับ เติมพริกหน่อยหนึ่ง ตาล หอมกลิ่นเครื่องเทศจังเลย ร้านนี้เขาเปิดมานานนะครับเพราะผมขับรถผ่านตลอดก็เห็นตลอด เพราะว่าตอนมาจอดรถ ตลาดสายลมจอยนะครับ ขาออกเราต้องวนใต้สะพานตรงนี้ครับ เพื่อกลับฝั่งไปเข้าในเมืองนะครับ เดี๋ยว ครับบรรยากาศดีดีน้ำไหลนะครับ ครับ เดี๋ยวผมชิมให้ดูนะครับ ลูกชิ้นครับลูกชิ้น
ไม่ดูหนัง เมื่อกี้เขามานั่งกินข้าว เก็บโต๊ะเก็บตังค์
บรรยากาศดี ครับก็ ชิมนะครับก็ เดี๋ยวผมจะรีวิวร้านให้เขาให้ดูนะครับร้านนี้ผมก็ให้ประมาณสัก แต่เขาขายมานานนะครับผมให้ประมาณ3 ดาวครับ อร่อยอยู่แต่ว่า3 ดาวครับ ถ้าจะอร่อยกว่านี้เข้าไปในตลาดสายลมจอยนะครับจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยตัวนั้นจะโอเคกว่า นี่ก็รีวิวกันตรงๆนะครับ เดี๋ยวก็ถือใช้ได้ครับ อร่อยอยู่ มันได้บรรยากาศนะครับร้านเขา มันอร่อยกับบรรยากาศนะครับ ติดกับชายแดนเลยนะครับ แค่ข้ามสะพานนี่ก็อีกประเทศหนึ่งนะครับข้ามแม่น้ำเดินเข้าไปข้ามไปก็ เป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับโอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับพามาชิมก๋วยเตี๋ยวติดชายแดนนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูฝากกดติดตามให้ลุงเด่นด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันครับผม